ปัญหาว่าตกได้พอว่าใจ ผู้ยกไก่มันไข่อยู่ได้ผู้ยกไก่นี่ตีคาเพียงนี่พี่น้องกะว่าไม่ได้อีพออยู่จังว่ากวนว่าไก่ เออพี่น้อง กะว่าไม่ เอออยู่ห่างกันได้ อีพอว่าได้ตัว
แก้บน
ถวายนี่ล่ะร่วมถวายนำปู่บัดนี้ก็ อันนี้ก็คือเพิ่นเฮาตะเฮาตะได้มาลาย
อืม
ฝีไม้ลายมือของ เอฟ ซี เนี่ยค่ะเพิ่น
โอ
โอ้
เพิ่น้เฮ็ดเองเพิ่นถักเองถักทอด้วยมืองามเนาะ
อื
เก่งเว้ยงาม
ม
แล้วก็พร้อมทั้งนี่ค่ะอีกนี่สี่ผืนก็ได้รับแล้วเด้อค่ะเด้อนี่
โอ้มีหลายสี
เออมีหลายสีสำตัวนี้ฝากผ้า
อืม
เนี่ย
ได้นก
ผ้าพาดบ่าให้ปู่ถักเองว่าซั่น
ได้นกฟ้า
อืม
เจ้ม้อยจากสระแก้วตัวนี้ <laughs> สาธุค่ะคุณแม่ขอบคุณหลายๆถักทอด้วยมือว่าซั่นคือเก่งคนว่านี้เนาะ
สักแก้ว อืม
สี่ผืนแล้วก็
ปักเข็มนั่น
อีกเจ้านึงเนาะค่ะหลายผู้หลายคนเพิ่นส่งนำพัสดุมาก็ได้กระเป๋าสวยงามอีก
อืม
สาธุ
แล้วล่ะบัดนี้
อืม
ค่ะมื้อนี้ถึงมื้อนี้เด้อ
อืม
อันนี้
ค่ะเด้อ ค่ะถึงมื้อนี้ค่ะ
สาธุสาธุ อืม
นี่ล่ะเพิ่นฝากมาให้แม่ครูค่ะ
ตื่นเบิด
ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนให้สุขๆมันๆร่ำๆรวยๆนี่ล่ะได้ถือหลายกระเป๋าที่แม่ครูเปลี่ยนกระเป๋าถือ
อืม
เอฟ ซี เทิงต่างประเทศฝากมาให้คุณแม่ยังก็วันผู้นึง อันฝากอันกระเป๋านี่ไว้ให้วันนำมาแต่เมืองนอกเนาะอืม
อ๋อแม่ วัชราพร
อืม
อยู่เพิ่นอยู่เมืองนอกอยู่อังกฤษค่ะ
สาธุ
เอออยู่อังกฤษผู้นึงเนาะ
ค่ะ
อันนี้
เพิ่นว่าถือรางวัลใหญ่เพิ่นสิซื้อ
งามคือกัน อืม
แบรนด์แท้มาให้แม่ครูบัดนี้
แบรนด์รังนกเลย
ค่ะ
แบรนด์บ่ค่ะ
แบรนด์ลังนกบ่
คันสิว่ายี่ห้อกระเป๋าก็สิอันนี้นะ
เออ อันนี้ก็คือสูทแม่นบ่สูท
ค่ะ
ค่ะ
นางรำของของไอ้วันนะคะเนี่ย
เหลือแต่พวกสร้อยพวกตุ้มหูพวกหยังทันได้
อืม
นี่
อื
มาค่ะ
หลายสี
มมี
นางรำบัดนี้หลายสีบัดนี้ได้เปลี่ยนสีใส่คือกับแม่ครูล่ะ
เออ
ค่ะ
เปลี่ยนสีใส่
กับอันนี้พร้อม ใส่สีเดียวกันค่อยงามค่ะ
เออซึ่งผ้าเพียงเนาะค่ะคือจังมื้อนี้นาคน้อยผาดอยู่งาม
เหรอแค่นั้นไงโอ้เมื่อเช้านี้เลย
ผ้าเพียง เออ
อืม
ผ้าผ้าผ้าสบายผ้าผาดบ่างามเนาะ
นี่ของของนางรำเนาะค่ะแม่ครู
ของนางรำบนของแม่ครูดิของนางรำ
อ่าค่ะค่ะ
เออ เอา
อันนี้เอามารับรางวัลที่หนึ่งค่ะ
โอ้
เออเพิ่นสิมารับรางวัลที่หนึ่งได้สิปู่เป่าให้ซั่นนี่
เออ จะได้รับด้วยเหมือนกันเว้ย
ได้รับนำได้แหมมันบ่เกี่ยมมานำกันอยู่นำกันเนาะให้ได้นำกันได้แหมมัน รับขันนิมนต์เด้อปู่เด้อมื้อนี้เป็น แลงวันที่สิบสามแล้วเพิ่นก็บนบานศาลกล่าวเพิ่นก็นำหัวหมูมาร่วมถวาย มาให้ปู่สุขปู่
เออ วิมลพ่อวิมล มิมนว่าไงกับมิมน มิมนมาชมหัวหมูหน่อย หัวหมูแง่นแค่แรกคือเก่า คือเก่าเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงเออเอา อันนี้ว่าแก่ว่าแก่บนเอาพ่อได้รับแล้วแล้วลูกเด้อรับแล้วเอาให้แต่เริ่มแต่เริ่มให้อยู่ดีไม่แห้งให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เออว่าเป็นหยังหลักเอาพ่อรับแล้ว อืม อันนี้มันหยังอีกเรื่องกอง
จ้าปู
เอาอะไร
ชุดนางรำจ้ะอันนี้ปูเพิ่นอันนี้หัวหมูจ้ะปู
เอา เอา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 ให้ไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่หมานแก่หวาแก่บนแล้วพ่อรับให้แล้วแล้วลูกเด้อ เอาไปให้ไม่โชค ให้ไม่หมานให้อยู่ดีไม่แห้ง เข้าเจ็บเข้าเป็นเข้าป่วยหวานให้ช่วงให้เข้าแล้วลูกเด้อ
จ้า
อันใดว่ารักว่าดีก็ให้ช่วงให้เข้าเอาเอาเอา มาสิอีนางกองกองถวายหนัง
ชุดนางรำจ้ะปู
ชุดนางรำให้พ่อเป่าหาย
จ้า
ขั้นพ่อว่าเป่ามันถือว่าขัง
<laughs>
ได้รับรางวัลด่วนมาแล้วพ่อนะมีแต่ชุดสวยๆนะเนี่ย สวยยังไงก็สู้พ่อไม่ได้
อืม
ทำยังไงก็หล่อสู้พ่อไม่ได้
อืม
อืม อ่ะงามคือเก่าน่ะหรอหวานหวานเฮงเฮงรวยรวย
รวยรวย
ผู้ร่วมถวายผู้ถวายอีนางกองก้อย เอออีนางวันอืม อีนางแมลงวัน ให้ไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่หวานแล้วลูกเด้อให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมาเต็มกระเป๋า
จ้า สาธุ
จนล้นคุณแล้ว ว่ามันธรรมดา เฮงเฮงรวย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 ผู้ชายก็ให้มันถือหวยทุกคน
สาธุ
สาธุ
ผู้ชายว่าถือก็ถือที่พ่อว่า
ผู้บ่ใส่เนี่ยผู้
พ่อว่าใช้ ก็ใช้ หลังพ่อหลังแต่
โอ้
เพื่อ
โอ้
สาธุ
สาธุ
สาธุสาธุ
ปู่ฤาษีหลังแต่ทำไมถึงมีอิทธิฤทธิ์ เห็นไหมเห็นพ่อใช่ไหม
อืม
ครับ
เออใช่ไหม เป็นเกราะกำบังแล้วลูกเด้อ
ครับ
เพื่อความอยู่รอดและปลอดภัย ของลูกของหลาน สักการะบูชาดีแล้วล่ะเออรุ่นฉลองโบสถ์ รุ่นฉลองโบสถ์คือจักว่ารุ่นฉลองโบสถ์ วัดปู่เทพทององค์พญานาคเจ็ดเสียนสององค์กำลังจะปรากฏขึ้นล้อมรอบจักรวาล คือว่าเป็นตาญาณใช่ไหม ว่ามันโฆษณาหนัง ล้อมรอบจักรวาล พญานาคเจ็ดเสียน ไปนับไปได้จักเสียน
ได้เจ็ดเสียนจ้ะปู
เจ็ดคือเก่าเหรอปู่
ข้างซ้ายก็เก็บใช่ไหม
จ้า
ข้างขวาก็เก็บใช่ไหม
จ้า
เจ็ดบวกเจ็ดรวมกันเป็นเท่าไหร่
เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่
เจ็ดบวกเจ็ดเป็นเก้าสิบเจ็ด หลายเท่าไหร่แห่งเท่านั้น เจ็ดบวกเจ็ดเป็นเก้าสิบเจ็ดเก้าสิบเจ็ดบวกเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบศูนย์เอ้า ว่าเป็นจังสันเก้าสิบศูนย์ก็ไม่ติดพอว่าท่าน ท้องสูตรคูณจักท้องแบบไหนอีพอเอ้าท้องสูตรคูณ ท้องสูตรคูณไม่เลขนั่นเจ็ดบวกเจ็ด เขาว่าให้บวกกันนี่ล่ะ
อืม
พ่อกะว่าไปคือคืออะไร เขาสิบวกกันได้จังไร มันคนละองค์เนาะ
อืม
ใช่ไปบวกร่วมจังไรอีร่างกองกา พ่อเบานะกะว่าไปนั่ง
เจ็ด
เออพญานาค อนันตนาคราชมีกี่เสียน
เจ็ดเศียร
สุโกธนาคราชมีกี่เสียน
เจ็ดเศียรจ้ะปู่
ก็นั่นตัว
สององค์
ที่ไปร่วมให้ยังขันร่วมหัวมันก็ติดกันทันตัว
อืม
เพราะว่าเป็นคนละองค์ไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
อืมมาเลย ก็เท่านั้นตัว อ๋อมันงานมาท่าน้ำกระดอกกระเดีย คนละองค์ว่ามันติดกันเนาะ ขั้นติดกันมันก็เออลูกแฝดทันตัวแม่นว่าฉัน
แม่นล่ะปู่
เออไปร่วมกันว่าไรล่ะ ได้ไปหาร่วมกันเด้อ ติดกันแอดแปดว่าเป็นท่าไร แต่ว่าออกเลยแฮะองค์นั้น ต้องเอาไว้คนละฝ่าย ฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวาข้างละเกตข้างนี้ก็เกตข้างนี้ก็เกต ไม่ต้องรวมกัน ถึงไปร่วมให้หยัง เออเออจะไปหาร่วมว่าไปนั่งหลังว่า
แม่สม
ว่าคิดแล้วได้พอแบบนี้ว่าถือร่วมนี่ว่าจ้ะ แบบนี้จะอีพอว่าเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบเก้าสิบเก้าบวกสิบเก้าเป็นห้าสิบแปด อีนางสมพรสวอยแล้ว อืมอย่างนี้เรื่องสวอยแล้ว เมื่อยแหละ
แม่สมพรโทรมาอยู่ปู่
อืมเพิ่นอยากคุยนำปู่อยู่ดิ
เมื่อยแล้วอย่าฝ่ามาคุยนะมาถึงได้หลายโตก็ยังวะ
<laughs>
เป็นผู้ฟังดี
ใจเย็นๆ
อย่าว่าถอดแทะ ถอดแทะว่าไรแบบไอ้นั่งสมพร
เป็นแต่ได้บินไปหั่นปู่
คิดฮอดหลาย
อาลาเดินคู่ ถอดไปถอดมาเรื่องทำโตที่เอา
ลืมจ้อยนะปู่
นั่นกูว่าแล้วกูว่าว่าว่าดิ
อยากคุยหลาย
ออกมาอีหลีว่าแทกแรกออกมาว่ากูว่าตายคักว่ากูว่า
ปู่รับขันปู่
เอ้า
เอฟ ซี
เอ็กที ร่วมถวายวันว่าลูก
จ้า
เออเอาเอาเอาวิโชคไม่หลับไม่โชคไม่หวาน ทั่วโลกนั่นแหละลูกหลานพอว่าอึดว่าอยาก ยกไก่ยกไก่ ว่าอึดมาแล้วพอพวกอึดเรื่องกันสิตายแล้วว่าจ้ะ มันว่าตายแบบขั้นตายตายกระโดดแน่ตายแต่ว่าท่านได้เกิด เออวันนี้มันสิตายจังไรมันได้เกิดแต่กรรมหลายสิตาย ไปตาตายยังว่าถ่ายอยู่ ผูกข้อเชือกก็ยังขาดอยู่เออ โดดลงขาก็ยังว่าตายอยู่ยังขึ้นมาหันใจอยู่ยังจะของตาย มันว่าตายง่ายหรอกอย่าคิดว่าจะตายง่ายนะ ไม่มีเงินอย่าคิดว่าจะตายง่ายนะ ยิ่งทรมานอีกนาน นานแสนนาน เพราะว่า กรรมเก่ายังไม่หมดกรรมใหม่ก็กำลังจะเริ่มสร้างว่ามันสร้างบุญได้สร้างกรรม มันกว่ามันสิชิ้นชุดแต่จังไหนผู้ใดก็ได้ เอออันนี้ร่วมแรงร่วมใจกันนะลูกเนาะ ร่วมถวายพ่อทางบุญ ทางกุศลเออเพื่ออานิสงส์จะพ้องเพื่ออานิสงส์ภายภาคหน้า ให้กู้ชุ่มกินเย็นให้กู้ดีไม่แห้ง ให้อธิษฐานจิตเอาน้ำเด้อเด้อผู้ยุกไก่ยุกไก่ว่าสามารถที่มาอยู่ได้ ยุ่งหนีไป โยว่าได้มันไก่กันอืม นั่นแหละให้อธิษฐานจิตเอาเด้อเด้อ
ค่ะ
อยู่ในระยะห่าง เขาจากว่ายังมาไกลกันเด้อถวายเลย
<laughs> ครับปู่
เว้นระยะห่างเหรอปู่
เว้นระยะห่างไว้
เว้นระยะห่าง ให้มันปลอดภัย เพราะปลอดภัยค่อยๆกันแล้วมันไล่มันเลย มันถือผู้นางด้วยว่าใช่
<laughs>